สวัสดีค่ะ อีสานพาทิน in America จ้า มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้บ่มีตำบักหุ่ง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหมกหน่อไม้ หมกหม้อ นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ มีลูกโดดนำ ลูกโดดอันบักพริกเก็บมาข้างบ้าน ใส่เห็ดออรินจิไว้ด้วยจ้ะ ใส่หมูสามชั้นนำ มาอยากมากินนำกัน หมกหลาย กินได้อีกหลายมื้อเลยเนี่ย ผักมีหยัง บักมะระจ้ะ บักมะระอันสด มาจ้า มากินนำกัน แซ่บๆ นำกัน คำใหญ่ๆ มีแหนมหมูนำ อันนี้ซื้อเพิ่นมา บ่ได้เฮ็ดเองดอก เจอลูกโดดเข้าไปคำแรกก็เผ็ดเลย แต่ว่าไม่เป็นอะไร คำต่อไปก็บ่ใส่ลูกโดด หั่นแหนมก่อนเด้อจ้ะ คาวหนึ่ง ตอนนี้อัน กินข้าวได้ ตอนนี้อัน พอแต่ 6 โมงแลงจ้ะ หมกหน่อไม้แซ่บๆ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ผักในตู้เย็นน่ะมีอยู่ ว่า เอาผักมาเติมก่อน ข้าวหนึ่งแล้วจ้ะ ผัก ล้างแล้วเบิดแล้วจ้ะเนี่ย ใบสะระแหน่ ผักล้างแล้ว ซุมนี้ล้างใส่ตู้เย็นเอาไว้ เบบี้แครอท บักถั่วหวาน กินต่อจ้ะ ว้าย เจอลูกโดดเข้าไปหนึ่งคำเผ็ดเลย หมกหน่อไม้ หมกหม้อแซ่บๆ แคนดีดี หนูบ่ได้ตำบักพริกใส่ หนูใส่แต่ลูกโดด เพราะว่าหนูย้านมันเผ็ด มะระ มะระสด หั่นปานว่ากินสเต็ก ส้มหมูเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บ ซื้อเพิ่นมาแท่งบ่ใหญ่ดอกจ้า แท่งละ 5 เหรียญ 3 55 เป็นเงินไทยก็สิแท่งละ 150 บาทเนาะจ้ะเนาะ คันกินครึ่งหนึ่งก็สองเทื่อ จ้ะ แซ่บ ตอนแรกว่าสิกินตำบักแตงอีก บัดทีนี้คือจั่งคืออยากกินข้าว เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวอยู่ แล้วมันก็พอแต่ 6 โมงแลง เลยเฮ็ดหมกหน่อไม้จ้ะ คำใหญ่ๆ มื้อนี้อเมริกาฮ้อนๆ จ้ะ มื้อเช้าตื่นเช้าก็ไปเฮ็ดงาน งานแล้วก็กลับมาเฮือนนะจ้ะ มาเฮ็ดหมกหน่อไม้กิน หน่อไม้อ่อนทีเดียว หน่อไม้กระป๋องจ้ะ สมอ่อนดีเดียว เห็ดออริจิ แซ่บ ว่ามันเย็นหน่อย ใส่เห็ดไปห่อหนึ่งเอาโลด มันเย็นจักหน่อยก่อน จัดการกับแหนมเฮา ลอกเอา มีพี่หลายคนเพิ่นถาม หนูลืมเว้า ว่าสิเว้ายามใดก็ลืม เพิ่นถามว่า หลายคนแล้วจ้ะ แต่ว่าหนูก็ลืม ลืมทุกเทื่อเลย เพิ่นถามว่าเสริมดังอยู่ไส หนูบ่ได้เสริมเด้อจ้ะ ดังแหมบอีแม่ให้มาเด้อจ้ะนี่ บ่ได้ทันได้เสริม <laughs> อยากเสริมอยู่ แต่ว่าหังย้าน หนูดังแหมบอีแม่ให้มา เห็นมัน พี่เขาเจ้าไปเสริมเนาะ เสริมมาแล้วงามงาม กินน้ำคือเจ้าจ้ะ เผ็ด กินลูกโดด ทั้งเผ็ดทั้งแสบ แสบเข้าถึงทรวง แกงหน่อไม้เนาะ แม่นแกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้ เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ เผ็ด เผ็ดคือเก่าเลยจ้ะหนู อยากกินของมันไม่มีเผ็ด เห็ดออริจิ หั่งเอามาย่างใส่น้ำมันงาเลยจ้ะ อื้อหือ หั่งแซ่บเห็ดอันเนี้ย มักกิน หนูเป็นคนที่กินผักได้ทุกชนิดเลยจ้ะ ผักอิหยังหนูก็กินกับแนวกินได้เบิดอะ ผักอิหยังก็กินได้เบิด หอม อิ่มไหมจ้า เผ็ดคือเก่า คลิปนี้บ่ค่อยแซ่บปานใด บ่ค่อยมีของแซ่บเป็นตำบักหุ่งที่แซ่บแล้วเนาะ แล้วก็กินทักทายเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกซับสไครเบอร์เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ แล้วก็อยู่ดีมีแฮงทุกคน จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ